ช่วงพิเศษ
ครับอืม
นะครับอ่า เป็นช่วงพิเศษของรายการนะครับ ก็ชื่อว่าช่วง คนเข้มนะครับ
อืม
วันนี้ขอนำเสนอชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับ เป็นเรื่องราวของเขา นะครับ นี่ผมเป็นภาพจากเมื่อวานนี้นะเพิ่ง
อืม
แน่นอนว่าสวมเสื้อเบอร์สิบนะครับ ก็ เขาก็พูดถึง นะครับ เกี่ยวกับการที่ สวมเสื้อเบอร์สิบนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยประเด็นเบอร์สิบมันมีก่อนหน้านี้พี่โยจำได้ไหมตอนก่อนเริ่มฤดูกาลเจลีก
อืม ครับ
ที่มันมีข่าวว่าทางด้านของฮิโรกิมิยาสวะเนี่ยเป็นกัปตันทีม ของคอนซาโดเลซัปโปโรเนี่ยอยากจะมอบ
อืม
เสื้อเบอร์สิบให้เลย
อ่า
เพราะว่าฮิโรกิเนี่ยเป็น เป็นนักเตะที่อยู่ใน academy ของซัปโปโรแล้วก็เติบโตมาสวมกัปตันทีมใช่ไหม สวมปลอกแขนแล้วก็สวมเบอร์สิบด้วยแต่พอเห็นชนาธิปเล่น
ครับ
เมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ย ที่ยิงประตูแล้วก็แอสซิสต์เนี่ย
อยากจะยกเบอร์สิบให้เลย
เพราะว่าช่วงหลังต้องยอมรับว่าฮิโรกิเนี่ยจากตำแหน่งมิดฟิลด์
อืม
เขามีบางนัดน่ะที่ลงมาเล่นเซนเตอร์แบ็กด้วยซ้ำนะครับเขาเลยมีไอเดียที่จะมอบ เบอร์สิบให้ด้วยนะครับจริงๆมันมีเรื่องราวมาก่อนหน้านี้แล้วนะเกี่ยวกับเบอร์สิบของชนาธิปเนี่ย
อืมครับ
ก็แต่ว่าชนาธิปเองก็ ก็ขอบคุณ ในความรู้สึกให้เกียรติของเขาแต่ว่าเขาก็กับสโมสรเนี่ยเขาเลือกเบอร์สิบแปดแล้วนะครับ
อืม ครับ อืม อ่ะ นะครับ ก็ในช่วงของ คนเข้มในช่วงนี้นะครับ
อ่า